สวัสดีครับ วันนี้ก็ลองมา เทส ไอ้นี่ดู ลอง test เกมดู เป็นเกมแจกฟรีจากทาง Steam ก็คือ Dead Island 2 ซึ่งสเปคก็จะเป็น Ryzen 5600 กับ Ram ddr4 6 เฮ้ย 16 กิก ซึ่งเฟรมเดี๋ยวลองดูเฟรมว่ามันจะปรับ ได้สักเท่าไหร่ เรามาดูที่ ตัว เดี๋ยวดู display ดีกว่า อันนี้เป็นจอใช้จอ HD เนาะ เพราะว่าเป็นจอเอาเสียบทีวีใช้นี่แหละ ซึ่งภาพมันก็ปรับ เดี๋ยว Windows ดีกว่า นี่อันนี้ดีกว่า เป็นจอมาตรฐานดีกว่าเนาะ Save this change โอเค Keep Full HD ก็จะเป็น 60 Hz เดี๋ยวปิด VSync ดูซิ เปิด VSync ไว้แล้วกัน 60 Hz ในส่วนของภาษาก็จะมี พวก อังกฤษ จีนเกาหลีอะไรต่างๆเราใช้อังกฤษนะ มาตรฐาน Save Change เฟรมที่ได้ตอนนี้ก็จะดูเป็น
Where the hell did you come from?
Long Beach. I gave up my seat.
60 เฮิรตซ์หนึ่งโห
It's gotta be too many clicks. Through them?
เป็นเครื่องวัดความร้อนยุคโควิดเลยนะ กด skip ไปแล้วกันเล่นเลยเล่นเลย LA เลือกตัวละคร เอานี้แล้วกัน รู้สึกถูกชะตา ตัวเกมก็ไหลลื่นที่ 60 FPS ก็น่าจะไม่มีปัญหานะ ใครจะลองเล่นดูก็ได้ เพราะเกมตอนนี้ก็แจกฟรีอยู่ ซึ่งใครจะลองไปโหลดดูตอนนี้ทาง Epic ก็มีแจกฟรีอยู่ด้วยเหมือนกัน ลองไปกดดูใน Epic Store ก็จะมีแจกอยู่ด้วย
Booze.
ตัวนี้การ์ดจอเป็น RX 580 เนาะเล่นได้สบายก็เท่ากับว่ารอบ ไม่มีปัญหาอะไรมากมาย ให้ทำไงวะเนี่ย Read out
Stay calm.
ไปไหนเนี่ย โอ้ห้อยหัว
There. Thanks, Mum.
วิดีโอคิด เป็นยา ใช้ยากใช้เย็นเหลือเกิน กระเป๋าเทวดามากกดปึ๊ดเดียวหาย ยิ่งกว่าวัคซีน คนจริง ไม่ได้เสียบ ปุ๊บหายปั๊บอย่างนี้เหรอ
Okay, I'm good to get out of here.
สเปซ อ๋อกระโดดได้ด้วย กด W อ๋อ อันนี้เครื่องบินไหม้มันตกอยู่เกาะนรกอะไรเนี่ย
Other survivors?
หาคน อื่นที่รอดชีวิต โอ้ไอ้นี่มัน ยอดมนุษย์เลย กิน เสียบ วัคซีนกระป๋องเดียว
Oh, hi. I'm alive too. Oh, fuck. Seeing things. Not a good sign.
มีแต่ศพกับศพรอบ นี้
Oh my days.
60 FPS เล่นได้แบบสบายๆ ใครมี CPU ค่อนข้างใหม่ก็ใช้ได้อยู่ ด้วย
Time to tool up if I'm to get through that.
กด F เก็บของโอ้ได้
Got a bit of how's your father about?
แฉลงละ มุดเข้าไป อันนี้เปิด Adaptive Sync นะ เฟรมก็จะวิ่งระดับ นี้ได้สบาย
I feel compelled to keep this stuff.
ๆ ตัวนี้ เป็น CPU Ryzen 5600X ก็วิ่งได้ไม่มีปัญหา
Just in case.
ถือว่าเป็นเกมที่ อะไรนะ ยุคใหม่ก็เล่นได้สบาย เครื่องยุคเก่าก็ ไม่เก่ามากก็เล่นได้สบาย ซึ่งงบเท่านี้ถ้าไปซื้อตัว ใน Shopee ก็จะมีขายด้วยในราคาค่อนข้างถูกก็กดโค้ดก็ 5-6 พันก็เล่นได้สบาย หา PSU ไม่แพงมาก แล้วก็ 580 ที่ มือสองราคาถูกได้ อันนี้เขาเปิดอะไร อ๋อ flashlight เปิดไฟฉาย ไปไหนวะเนี่ย ให้กู flashlight อะไร ที่ส่องเฉยๆเนี่ยนะ ให้กูส่องอะไรก่อน ขึ้นมาใหม่ก็ได้ และให้เราเลือกตัวละครทำไมเนี่ย มองไม่เห็นหน้าเลย เป็นกรรม ก็มีตันไปทางไหน ไม่ใช่ทางนี้แน่ๆ ดูแล้ว ไปไหนเนาะ มันให้เปิดไฟฉายเพื่อมีทางไปอ๋อทางที่นี้ กด E เตะซอมบี้ได้ถีบได้โอ้โห tutorial นี่มันน่าดูเลย เฮ้ยเฮ้ยร้อนร้อนอะไรวะน่ะ นรกชัด เอาระเบิดด้วยเฮ้ย ว่าแล
No more hanging around.
้ว ให้บิงหนีอะดิมันจะระเบิดอีกรอบอ่ะ
Almost home.
Will you stop firing those bloody flares?
What?
Stop firing the... What was that?
เดี๋ยวว่ากล่อง เลย
There's something in the plane. Stay back.
มันจะเลือกตัว
Not a zombie! We all okay?
Just a few bruises.
ซอมบี้เลยวะ
I think we got lucky.
กูยังไม่เห็นซอมบี้เลยสัก ตัว
I'm Michael.
Jacob.
Oh, this is fucking tremendous.
พวกมึงเห็นซอมบี้แล้วกูยังไม่เห็น ซอมบี้สักตัวเลย
Oh, darling, I'm so sorry about Robert.
Why? I mean, this is all his fault, the selfish wanker.
ผัวเมียทะเลาะกันแล้ว
Will you stop standing there and find me some fucking shoes?
Bruv, you got some blood coming out your ears.
What? I can't hear you. I got blood coming out of my ears.
เอาไอ้นี่
Well, I mean, what are we going to do?
เลือดออกที่หูแล้วไม่รู้
Try not to look tasty.
ติดเชื้อซอมบี้ป่ะ
People, this is Emma Jaunt.
Nice.
ใครวะ
Of course, you know what a huge star she is, Romero winner no less. We need to get her home to safety.
โอ้ยมึงพูดเหมือน
Aye, aye. What's this?
เป็น
Careful.
ไกด์เลย จะตายห่ากันอยู่แล้ว
Hello? Oh, thank fuck.
My wife.
เมียมึงตายแล้ว
Oh dear. She's hanging in there, but weak.
This off me.
ยังไม่ตาย แต่ ใกล้แล้ว
Come on, there's no me in team.
Michael, help.
On me. Lift!
หนัก
Ah, it's too heavy.
หนักจัดยกไม่ขึ้น แล้วทับขาอยู่มึงไม่รอด แล้ว
I think they're getting closer. We need to go.
Okay, got you pegged. Emma?
โกแล้วทิ้งไอ้เนี่ยไว้
I think perhaps we should stay.
เนี่ย
Darling, the world needs you. They'll protect them.
Oh, volunteered, am I?
Okay, Michael, if you're sure.
ไอ้ผู้หญิงนี่ร้อน ละ
Here is my address in case you change your mind. Good luck.
Mine's the G&T. Keep it chill.
I'll call the army. Send help. Go.
ไม่รู้หนีหรือจะวิ่งไปหาซอมบี้เหมือนกัน
Typical LA.
ไอ้นี่ก็ไม่รอดแน่ๆแล้วทับขาอยู่หนีไปไหนไม่ได้
Another survivor. Looks dazed or in shock. Mate, snap out of it!
อ้าวมาถึงเจอซอมบี้เลย
You're boring me!
ต่อยสู้ด้วย
Well, that sets the bloody tone.
อะไรวะเนี่ยเอามีอัพเบลด้วย
Got a tool up.
เออโอ้โหบิดคอมั่งอาวุธ
Right,
ปัง
come on then, you manky fuckers!
มันเกมเก็บเบลเหรอเนี่ยโอ้
More coming.
ใช้เป็นคอนทอเลยแม่โอ้ยร้อนอยู่นะเนี่ยแต่ FPS นี่60นิ่งๆเลยนะลื่นๆ
How many of you are there?
เล่นได้แบบสบายๆ อ๋อเหยียบได้ด้วย
Just hurl something at it. I could throw something to knock it down.
ขวานแล้วเฮ้ย เออเอาค้อนมา
Come on, Jay, just lob a weapon at it.
มี critical ด้วย
I can throw something to knock it down.
โอ้ยชีวิต หมดยังวะเนี่ย
Come on, Jay, just lob a weapon at it.
เอามึงตายยังไม่ตาย
Just hurl something at it.
แปลว่าต้องตี ข้างในนั้นหมด
Come on, Jay, just lob a weapon at it.
ไอ้เจมันอยู่ไหนวะเนี่ย เจ
Just hurl something at it. I could throw something to knock it down.
มี power ด้วย มีปรับ นี่เอาทิ้งไป
Just hurl something at it.
Oh!
ไปไหนวะเนี่ย
Come on, Jay, just lob a weapon at it.
Knock the burning down.
Ah! I could throw something to knock it down. Just hurl something at it. That precarious blob of burning rubber gives me an idea. Just need to knock it down. I could throw something to knock it down. Come on, Jay, just lob a weapon at it. Just hurl something at it. I could throw something to knock it down.
แล้วไงกูต้องอยู่เฝ้ามันอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ เออ
Come on, Jay, just lob a weapon at it.
มันมีค่าความทนทานด้วย
I could throw something to knock it down. Come on, Jay, just lob a weapon at it.
มันอิสระก็ไม่ได้อิสระนะ เออ ไปไม่ได้ ไปไงวะ
Just hurl something at it. Come on, Jay, just lob a weapon at it. Just hurl something at it.
I could throw something to knock it down. Just hurl something at it. Come on, Jay, just lob a weapon at it. I could throw something to knock it down. Just hurl something at it. I could throw something to knock it down.
ให้ไปไหนเนี่ย Knock the burn wheel down
Come on, Jay, just lob a weapon at it. I could throw something to knock it down.
ก็ไปไหนไม่ได้
Come on, Jay, just lob a weapon at it.
เออ เดินหลง ชีวิต
Just hurl something at it. I could throw something to knock it down. Just hurl something at it. Come on, Jay, just lob a weapon at it.
I could throw something to knock it down.
อ๋อ มันจะคว้านรวมไหมเนี่ย
Come on, Jay, just lob a weapon at it.
อ๋อ เออ โง่เล่นมาตั้งนาน
No! Oh, I should start a scorecard. <laughs> Wait, hey, are you guys okay?
มึงตายแน่ไอ้สองตัวนี้ ดูแล้วไม่น่ารอด อ่ะ จบเท่านี้ดีครับ เผื่อใครจะไปลองเล่นดูก็ได้เนาะ